โรคไหลตายหรือบูกาดาซินโดรม เป็นภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิดหนึ่ง ที่มักเกิดในผู้ชายวัยหนุ่มอายุน้อย จนถึงวัยกลางคนที่ดูร่างกายปกติแข็งแรง เป็นการเสียชีวิตขณะนอนหลับครับ การเกิดเหตุการณ์เสียชีวิต โดยไม่สามารถอธิบายสาเหตุได้ ทำให้เกิดความเชื่อเกี่ยวกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ จนมีชื่อโรคใหม่ที่เรียกกันอย่างติดปากว่า ผีแม่ม่ายมาเอาไป ประเทศไทยพบโรคไหลตายมากกว่าประเทศอื่นๆ โดยมีความชุกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ หรือราวๆ สี่ถึงห้า เท่าครับ ดังนั้นในบุคคลที่มีประวัติหรือความเสี่ยงควรทำการตรวจเช็คสุขภาพหัวใจอย่างน้อยปีละครั้ง ได้แก่ หนึ่ง การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ Electrocardiography หรือ อี ซี จี สามารถให้ข้อมูลทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ หรือจังหวะการเต้นของหัวใจ Cardiac Rhythm ที่นิยมใช้ในการตรวจสุขภาพประจำปีมากที่สุด คือ สิบสอง ลีด อี ซี จี ใช้เวลาในการตรวจสั้น สามารถตรวจได้ที่โรงพยาบาลทั่วไป และราคาไม่แพงครับ สอง การตรวจทางสรีรวิทยาไฟฟ้าหัวใจ Electrophysiology Study หรือ อี พี Study เป็นการตรวจเพื่อใช้ในการวินิจฉัยภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ช่วยในการประเมินความเสี่ยงของโรค ได้แก่ การตรวจคลื่นหัวใจด้วยการออกกำลังกาย อี เอส ที หรือที่เรียกว่าการวิ่งสายพาน การตรวจหัวใจด้วยคลื่นสะท้อนความถี่สูง คือการอัลตราซาวด์หัวใจ สามารถตรวจภาวะหัวใจโต ลิ้นหัวใจ ตีบรั่ว ได้ชัดเจนที่สุด การตรวจปริมาณแคลเซียมที่ผนังหลอดเลือดหัวใจด้วยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ การดูปริมาณหินปูน แคลเซียม ที่เกาะที่ผนังหลอดเลือดหัวใจ โรคไหลตายสามารถป้องกันแก้ไขบางส่วนได้ด้วยการแพทย์แผนปัจจุบัน โดยการเฝ้าระวังลดปัจจัยที่อาจทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ คือ หนึ่ง การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมกระทันหันที่ทำให้เกิดความเครียดเฉียบพลัน สอง การลดความเครียดสะสมในการทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ การสูบบุหรี่ หรือการดื่มสุราแล้วเข้านอนทันที สาม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการลดรับประทานอาหารในกลุ่มที่มีคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งสูง เช่น ข้าวเหนียวหรือของหวาน การทานยาลดไข้ทันทีเมื่อมีไข้ สี่ การตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ โดยเฉพาะในครอบครัว ชุมชนที่มีคนไหลตายบ่อยๆ เพื่อคัดกรอง ร่วมกับการซักประวัติครอบครัวและประวัติเสี่ยงต่างๆครับ